วันนี้ขอหนีหนาวจากทางตอนเหนือนะฮะมินนิโซตาลงแท็กซัสครับผม บริษัทส่งงานมานะ รับงานลง แท็กซัสครับ หลังจากนั้นก็จะมีงานจากแท็กซัสตีกลับขึ้นมาแคนซัสตรงกลางประเทศครับผม แหล่งหากินนะ เอ่อตอนแรกอ่ะ ว่าจะไม่ไปเพราะกลัวอากาศร้อน เสร็จ คนหาโหลดก็เลยบอกว่า you ไม่เอาจริงเหรอ มันบอกว่าเงินนะ มันบอกเงี้ย <laughs> เพราะว่ามันมีงานกลับขึ้นมาไง ปกติผมจะวิ่ง empty กลับขึ้นมาเลยใช่ไหมมารับงานที่แคนซัส แต่ตอนนี้มันบอกว่ามันมีเกลือรับแถวนั้นแหละ ห่างไปไม่กี่ไมล์เอง ล้างแท้งแล้วก็ รับเกลือกลับขึ้นมาแถวแคนซัสซิตี้ฮะ ผมก็เลยบอกว่าอ่ะโอเคเอาก็เอาวะ ร้อนก็ร้อนไป ลงแล้วกัน ก็เลยเนี่ยฮะมาล้างแท้งครับผม รับแป้งลงไปที่เดิมครับ เอเบลสามเจ็ดเก้าครับ เสียงยังเพาะเลยอะ แก่แต่เก๋า ไม่ใช่คนขับนะ รถอ่ะ บริษัทเข็มขัดเขียวครับ แม่งสวยว่ะ clean simple สะอาดเรียบง่าย แต่คงความเป็นคลาสสิก original แบบ flat top ด้วย คนขับก็ โอ้ ใช้ได้ บางทีเขาต้องแต่งลายไม้ด้วยนะ ให้มันแบบเป็นความแบบ ดั้งเดิมแบบสวยๆอ่ะ ลายไม้ ไฟคู่ตากลม อันนี้เป็นห้องพนักงานครับ เล่นพูลก็เล่นนะ ไมโครไมโครเวฟ ห้องอาบน้ำ ห้องน้ำ นี่เป็นห้องนั่งเล่นครับ ที่นี้ก็คิดว่าโอเคแล้วครับ เอ่อรอบเมื่อวัน อาทิตย์ใช่ไหมผมลงไปดัลลัสเท็กซัสครับ โหลดที่จะไปรับวันนี้แหละเอาไปนะลงไปแล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว หลังจากนั้นก็เอาโหลด กลับขึ้นมามินนิโซตาทางเหนือครับ เสร็จโหลดนี้ปุ๊บลงไปเอาโหลด เท็กซัสลงไปที่เดิมอีก ลงไปที่เท็กซัสอีก แล้วก็ เอาเกลือขึ้นมา อาทิตย์นี้ก็สี่งาน แต่ว่าระยะทางค่อนข้างไกลครับพันกว่าโลขึ้นทุกงานนะ ก็ น่าจะอยู่ตัวครับอาทิตย์นี้ หลังจากนั้นอาทิตย์หน้าก็วิ่งอีก สักสองสามงานก็พอแล้วครับ เนื่องจากวัน Thanksgiving นะ เทศกาล หลาย ๆ ที่หลาย ๆ ทางก็จะพากันหยุดนะครับ โรงงานต่างๆก็มักจะปิด แต่คิดว่าถ้ามีถ้าถ้าจะวิ่งงานก็น่าจะมีงานให้วิ่งแหละครับวกไปวนมานะ แต่ไม่ค่อยมีใครวิ่งครับ เพราะว่ามันเป็นวันหยุดกันนะ คนก็จะพานเข้าไปหยุดอยู่กับครอบครัวครับ ส่วนรอบนี้ไม่ไหวจริงๆ หนาว อากาศสองสามองศาเมื่อคืนนี้ฝนตกทั้งคืน ขอรับงานลงใต้ก่อน พบกันใหม่ครับ